สวัสดีค่ะ FC ทุกๆท่านค่ะวันนี้ก็มาพบกับจัยซังพารวยอีกเช่นเคยค่ะ วันนี้จ้าค่ะใจจะพา FC มารับชมแนวทางฮานอย วันที่ 11 กันยายน 2568 นะคะ FC ค่ะ ก่อนที่เราจะไปรับชมแนวทางนะคะคำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำวิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ FC ขาแนวทางที่ใจจัดทำขึ้นมาให้ FC ได้รับชมนี้ก็คือ เป็นการเจาะเด่นวิ่งรูดนะคะทุกท่าน แต่ละนอยแต่ละรอบเนาะค่ะทุกคน ถ้า FC ไม่ชอบให้รอดูมัดรวมกับเลขเด่นประจำวันที่ท้ายคลิปนะคะ แต่ก่อนที่จะตามมัดรวมก่อนที่จะตามเลขเด่นประจำวัน ให้ทุกคนดูความไหลของตัวเลขก่อนทุกคนว่าวันนี้ เป็นตะไหลเลขใดค่อยไหลต่อนะคะทุกคน เรามาดูวันที่ 10 กันก่อนดีกว่าก่อนที่จะไปดูวันที่ 11 นะคะ ว่าเข้าหรือหลุดเมื่อวานนี้วันที่ 11 วันพุธเนาะทุกคนวันที่ 10 วันพุธเนาะทุกคน ใจให้เด่นเฉพาะกิจ 6 และ 5 นะคะมา 0 4 3 5 2 นะคะ เด่นแยกมา 5 เข้าคู่ตัวเจาะมา จอเด่นแยกนะคะ 5 2 2 5 มาคู่มัดรวมเลยนะคะทุกคนค่ะ มาอีกหนึ่งคู่ 4 3 3 4 เลขเด่นประจำวันมาเลข 4 มัดรวมหลุดนะคะ หน่วยกาชาดให้ 4 และ 3 มา 8 7 7 นะคะ 4 1 ทุกคน เด่นแยกมา 4 นะคะ มัดรวมมา 1 เข้าเด่นแยกกับมัดรวม 1 ครั้ง 1 4 4 1 เข้าคู่ตัวเจาะนะคะ 1 4 4 1 มาตัวกลับ เลขเด่นประจำวันมาเลข 4 นะคะหน่วยพิเศษให้ 2 และ 1 มา 3 0 2 0 6 นะคะ 2 มาทุกคนเข้าคู่เด่นแยกกับมัดรวม 0 2 2 0 มา 2 ครั้งทุกคนวันนี้เด่นแยกกับมัดรวม มา 4 1 1 4 กับ 0 2 2 0 นะคะ เด่นแยกมา 2 มัดรวมมา 0 2 เด้งเลขเด่นประจำวันหลุดนะคะน้อยพิเศษน้อยปกติให้ 9 และ 8 มา 2 3 1 4 8 นะคะ คู่ด้านบนมา 3 1 1 3 เนาะก็ทุกคนมาคู่ตัวเจาะ มัดรวมนะคะ 3 1 1 3 เด่นแยกมา 8น้อยสุดท้ายให้ 0 และ 9 หลุดมา 6 3 7 6 1 เด่นแยกมา 1 คู่ด้านบนมา 1 6 6 1 แล้วก็ 3 7 7 3 นะคะทุกคนวันนี้ก็ 3 ไหลบอกพี่น้อง 3 มาหน่อยกิจนะคะ น้อยปก น้อยวีนอทุกคน ปลาปลายนะคะ ทุกคนขามีเข่ากับมีหลุดเนาะค่ะทุกคนหวังว่าทุกคนคงได้กันอยู่นะคะ ทุกคนไม่ได้มากก็ได้น้อย แต่ว่าได้น้อยไหนแล้วถ้าคุ้มแล้วจะอยากให้ทุกคนหยุดนะคะ วันต่อมา FC อยากตามใหม่ก็ไม่ว่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูวันที่ 10 กันต่อเลยดีกว่า วันที่ 10 เจลผลวันที่ 11 เจลผลการออกรางวัลวันที่ 10 ขอโทษขออภัยค่ะ 4 ตัววน 9231 พิเศษ 820 8302 นอย VIP 5637 นะคะ9บวก2บวก3บวก1บวก8บวก3บวก2บวก5บวก6บวก3บวก7ได้49 49ลบ1ได้48บวก1ได้50นะคะทุกท่านค่ะเจจะจับ 2 ตัวเหมือนเดิม ใครอยากได้ 3 ตัว 481ถึง489 491ถึง499 501ถึง509 เมื่อวานนี้หลุดไหม เมื่อวานนี้ไม่เข้าสักหน่อยนะคะสำหรับ 3 ตัวหลุดหมดมิดจัดพี่น้องเมื่อวานนะคะ วันนี้ก็เหมือนกันใครอยากได้หลักร้อยนำเลข 4 มาเป็นหลักร้อยนะคะ ชอบคู่ไหนก็แล้วแต่ความชอบของ FC นะคะ890 ตัวท้ายใจจะมาจับ1ถึง9 81 82 83 84 85 86 87 88 89 91ถึง99 91 92 93 94 95 96 97 98 99 01ถึง09 01 02 03 04 05 06 07 08 09 81ถึง89 ใจมาก81 83 85 87 86 นะคะ91ถึง99 91 92 96 98 นะคะทุกท่านคะ01ถึง09 01 02 04 07 09 แล้วแต่ความมักความชอบด้วยพี่น้อง มากคู่ใดพี่น้องอย่าลืมไปเรากลับนำเด้อค่ะเด้อ ทีนี้มาดูตัวเด่นนะคะ ทุกคนค่อยไปดูตัวเจาะว่าท่านจะชอบไหมหนึ่งเด่นจะมีทั้งหมด 6 คู่ต่อรอบ ถ้าไม่ชอบจะมีทั้งหมด 6 คู่ต่อวันนะคะ เด่นเฉพาะกิจอยู่ที่ 6 และ 5 นะทุกคน เด่นกาชาด1และ 0 เด่นพิเศษ 4 และ 3 เด่นปกติ 5 และ 4 นะคะ เด่น VIP 5 และ 4 ทุกคน วันนี้มีความเป็นไปได้ที่จะมาเลขเบิ้ล2น้อยสุดท้ายหรือทั้งวันนะคะทุกคนค่ะเบิ้ลในตัว 55 กับ 44 วันนี้ 55 ชนกับเลขเบิ้ลประจำวันนะคะ ทุกท่านค่ะเบิ้ลด้านบน 88 99 00 แล้วแต่ความมักพี่น้อง ทีนี้นะคะ เรามาดูตัวเจาะนะคะทุกคนนอยเฉพาะกิจนะคะ เด่นอยู่ที่ 6 และ 5 ตัวเจาะนอยเฉพาะกิจนะคะ ทุกคนชอบมาแต่ FC บอกว่าไม่มีที่ตามนะคะ 85950 5 86 96 06 นะคะ หลายคนก็บอกว่าทำไมแอดถึงทำนะคะ เพราะว่านะคะทุกคนนอยกิจบางคนไม่ตามอยู่แล้ว เพราะว่าอะไร เพราะว่าดูเลขไหลด้วย เพราะว่าใจเอานอยกิจนะคะ ทุกคนมาคิดคำนวณมัดรวมด้วยนะคะ ดินกาชาติ0และ1คู่ตัวเจาะ 819101 นะคะ ทุกคน ส่วน 01 ถึง 09 แล้วแต่ชอบทีนี้ 0 ประจำวันพฤหัสนะคะ ทุกคน 0110 0220 0440 0770 นะคะ ทุกคน 00 อีกครั้งค่ะ 0110 0220 0440 0770 0550 00 เมื่อกี้ลืม 0550 นะคะทุกคน 0550 เป็นเลขเด่นประจำวันขอโทษขออภัย หน่วยพิเศษ 4 และ 3 8 3 9 3 0 3 8 4 9 4 0 4 นะคะ ทีนี้ปกติและ VIP 5 และ 4 8 4 9 4 0 4 8 5 9 5 0 5 นะคะทุกท่าน มัดรวมทุกรอบทุกหน่อยวันนี้อยู่ที่เลข 9 และเลข 1 วันนี้คู่มัดรวมมาแปลกนะคะทุกคน กะแล้วแต่ตัวเลขเนาะพี่น้องเนาะใจก็คิดคำนวณตามตัวเลขนะคะ ทุกคนไม่เคยเปลี่ยนนะคะ ทุกท่าน ทีนี้นะคะ 9 กับ 1 มีอะไรบ้างมาดูกันนะคะ ทุกคนว่า FC จะชอบหรือไม่ คู่มัดรวมมีแค่ 6 คู่นะคะ 81 9101 89 99 09 นะคะทุกท่าน แต่ทีนี้ ถ้า FC ไม่ชอบคู่ด้านบนให้จับเด่นแยกกับมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวันเดี๋ยวใจเขียนเลขเด่นประจำวันก่อน วันนี้วันพฤหัส เลขเด่นประจำวัน 5 กับ 0 เบิ้ลประจำวันคือเบิ้ล55 5 กับ 0 ถ้า FC ชอบสามารถใช้ได้ทั้งวัน แต่ก่อนที่จะตามมัดรวม ก่อนที่จะตามเลขเด่นประจำวัน ให้พี่น้องเบิ้งความไหลของตัวเลขก่อนมื้อนี้เพิ่นไหลบ่ ค่อยไหลต่อเด้อพี่น้องเด้อ มาดูค่ะ ถ้าใครไม่ชอบคู่ด้านบนให้ทำแบบนี้นะคะ จะทำเด่นแยกกับมัดรวม หรือจะทำเด่นแยกกับเด่นประจำวันก็ได้ แต่ใจจะทำให้ดูเด่นแยกกับมัดรวมนะคะทุกท่านหน่วยเฉพาะกิจ6และ 5 มัดรวม 9 และ 1 6 5 5 6 6 9 9 6 6 1 1 6 5 6 6 5 5 9 9 5 5 1 1 5 อย่างนี้เป็นต้นทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ ก่อนที่จะทำทุกคนให้พี่น้องเบิ่งความไหลของตัวเลขก่อนน้อยกิจกับน้อยกาเพิ่นไหลบ่คู่เด่นแยกกับมัดรวมหรือเลขเด่นประจำวัน หรือคู่ตัวเจาะไหลทุกคนค่อยไหลตามนะคะ ทุกท่านคะสังเกตเอาพี่น้อง ใจเป็นแค่แอดมิน ใจมีหน้าที่วางแนวทาง ใจก็ไม่ได้วางแนวทางเข้าทุกวัน ใจก็ไม่ได้วางแนวทางหลุดทุกวัน มีเข้ามีหลุดนะคะ FC ปัจจัยเป็นของ FC เอง สังเกตดีๆเด้อพี่น้องเด้อได้ความห่วงใยเหมือนเดิมนะคะ ทุกคนทีนี้เรามาสังเกตฮานอยด้วยกันนะคะ ทุกท่านคะ นอยกิจนอยกาคือนอยวัดดวง FC จะตามเด่นแยกนะคะ จะตามมัดรวม 9 กับ 1 หรือจะตามเลขเด่นประจำวัน 5 กับ 0 คือนอยวัดดวงล้วนๆนะคะ เด่นแยกไหลมัดรวมไหล เลขเด่นประจำวันไหลตัวจอไหลตัวไหนไหล ไหลต่อได้เรื่อยๆ เด่นแยกไหลไหลต่อเรื่อยๆถึงนอย VIP แต่ถ้าเด่นแยกหลุดนะคะ ทุกคนมาดูนะคะ 9 กับ 1 มาหรือไม่ 5 กับ 0 มาหรือไม่ ตัวไหนไหลตามตัวนั้น แต่ถ้า3นอยนี้หลุดหมดเลยทั้งเด่นแยกทั้ง 9 กับ 1 และ 5 กับ 0 ใจไม่อยากให้ทุกคนตามนอยปกติกับนอย VIP 5 กับ 4 นะคะ ถามว่าทำไม โอกาสเข้ามีนะคะ แต่โอกาสหลุด ถ้าทุกคนยังจะอยากตามนอยปกกับนอย VIP สำหรับสายวิ่งรูดนะคะ ทุกคนให้ทุกคนสังเกตตัวเลขไหลทุกคนตัวเลขไหลคืออะไร สมมุติว่าไหล3นะคะ2 3 4 3 5 3นะคะ ทุกคน3นอยนี้มาเป็นแบบนี้ เลขไหลก็คือเลข3นะคะ ทุกท่านคะตัวอย่างนะคะ ทุกคนยกตัวอย่างให้ได้รับฟังนะคะ ค่ะทุกท่านสำหรับแนวทางฮานอยวันที่ 11 กันยายน 2568 เชโกต้องเอาไว้แค่นี้ขอขอบคุณทุกกำลังใจที่ FC ทุกท่านมอบให้สำหรับวันนี้ใจขอให้ FC โชคดีนะคะโชคโชคมันมันสุผู้สุคนพี่น้องสวัสดีค่ะ